ผมผมอยากจะเรียนว่า อยากจะร่วมกับพี่น้องในชุมชนของเราอะนะครับนำมาซึ่งความเจริญแบบรุ่งเรือง นะครับคือมีความเจริญมีการพัฒนานะครับคือมันไม่ใช่แค่ทันสมัยอย่างเดียวนึกออกไหมฮะ พัฒนาในที่นี้ก็คือ มันต้องได้รับการพัฒนาสิ่งที่จำเป็นต้องพัฒนาหมด รวมทั้งพัฒนาจิตใจพัฒนาความคิดพัฒนาจิตสำนึกพัฒนาทุกด้านไม่ใช่แค่พัฒนาไอ้ไอ้ไอ้โครงสร้างพื้นฐานเอาตึกเอาอาคารเอาอะไรต่างๆขึ้นมาแล้วบอกว่าเนี่ยมันมันเป็นเมืองที่ที่ทันสมัยแล้ว การท่องเที่ยวผมเรียนว่ามิติของการท่องเที่ยวตอนนี้นะครับด้วยภูมิศาสตร์ของเมืองสิงหนครเนี่ย ล้อมรอบด้วยทะเลฝั่งตะวันออกอ่าวไทยฝั่งตะวันตกก็ทะเลสาบสงขลาอ่าวไทยก็มีชายหาดที่สวยงามก็คือหาดทรายแก้วโด่งดังก็ระดับจังหวัดนะครับ เอาเป็นว่าประชาชนที่เคยแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชม น้ำทะเลยังน่าลงไปเล่นน่าลงไปอาบ หาดทรายสวยงามบริสุทธิ์นะครับ ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของเทศบาล เป็นที่สถานที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจของประชาชนในเขตเทศบาลอ่ะพอมาฝั่งตะวันตกก็มีทะเลสาบสงขลา มันมีการท่องเที่ยวอีกแบบหนึ่งก็คือการท่องเที่ยวในระบบ นิเวศนะครับ เรายังมีป่าชายเลนยังมีป่าโกงกางที่สมบูรณ์ แล้วก็วันนี้เทศบาลพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะชุมชนนะครับ ร่วมกันลุกขึ้นมาปกป้องผืนป่า มีเสน่ห์ฮะ เพราะฉะนั้นการดูแลผืนป่า วันนี้เทศบาลไม่ได้ทำคนเดียวเลยฮะ มีประชาชนมาเป็นหลักมาเป็นพระเอก มีเทศบาลมาเป็นพระรองมาเป็นผู้สนับสนุนพระเอกอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นความยั่งยืนของของตรงนี้นะฮะก็จะจะมีมากขึ้นในอนาคตฮะ คือการพัฒนาที่ที่ยากนะครับก็คือการพัฒนาคน นะครับ เอาเป็นว่าถ้าหากว่าคนได้รับการพัฒนาทั้งทางด้านความรู้ทางด้านจิตใจทางด้านจิตสำนึกเนี่ยนะฮะ สังคมนั้นเนี่ยมันก็สะดวกขึ้นไปหมดแล้วฮะมันก็จะถูกพัฒนาไปโดยอัตโนมัติเลยนึกออกไหมฮะแต่ถ้าสังคมไหนคนไม่ได้รับการพัฒนา แล้วมามามุ่งพัฒนาแต่วัตถุ ไม่มีทางสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นปัญหายากเย็นของเราก็คือเราอยากจะปลูกฝังเด็กเยาวชนแล้วก็อยากจะพัฒนาคนในในทุกๆมิติในทุกช่วงชั้นแต่ว่าเราจะเน้นให้ความสำคัญที่เด็กเยาวชนมากนะครับแต่ว่าในในในช่วงวัยอื่นเราก็ไม่ทอดทิ้งเราก็จะมีจัดกิจกรรมแล้วก็พัฒนากันไปเรื่อยนะครับแต่ต่อไปเนี่ย เทศบาลเราเรามีบูรณาการเราจะร่วมกันทำนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อร่วมกันทำเนี่ย ผมว่าภารกิจที่ยากเย็นมันก็จะง่ายขึ้นนะครับมันมันจะสะดวกขึ้น มีการพูดคุยมีการสนทนาเอาปัญหามาสู่การ วิเคราะห์แก้ไขร่วมกันครับ ครับ